นะคะสาวๆกำลังจะเต้นท่าอะไรนะท่าอะไรนะ ชื่อท่าอะไรนะ
ใช่เหรอ
วีแชร์
ค่ะ
วีแชร์เออ
เขาไม่เอา PR เขาจะเอา
วิแรงมาก เป็นหนูหนูโกรธนะ
ไม่เอาอ่ะพี่อา เป็นได้จะไม่ใส่ชื่อพวกเธอไป
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องถอยอ่ะ
PR หรือเปล่า PR
เลนมันไม่ได้อ่ะ
ไหมคะ
โอเค
อืมชาลอตเขาพิ้วอยู่นะ
เข้าใกล้ๆกันหน่อย พร้อมยัง
ตั้งหัวหน่อยไปข้างหน้าหรือข้างหลัง
เอาไม่ได้มัน ระยะเปิดตัวมา
ไม่เดี๋ยว
เอาอย่างหนึ่งสองสาม
หน่อย อ่าไป
หนึ่งสองสามไป
สาม เออเออเออนี่นี่นี่เออเดี๋ยวแต่ละคน
แคปไว้นะครับแฟนคลับแคปไว้
อารมณ์ละ
นี่เป็นไง เออ
ชาลอตไม่ได้ชาลอตไม่ได้
ให้หนูเต้นอีกรอบหนึ่งเต้นยังไม่เหมือน
เออได้อยู่
เออ
เดิม
ใครที่ใครที่คือไม่ได้ใครที่รีบพลังใบมันต้องรีบใช่ปะ
ไหนไหนมือมันต้องยังไงนะ
ไม่ก็จะเป็นเหมือนว่าเราย่อลงใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะค่อยๆย่อค่อยๆย่อค่อยๆย่อ
อ่า
โอ
ลง
อ๋
แล้วเราก็
้
อ
ดันตัวไปข้างหน้าเหมือนเหมือนเวฟอย่างเงี้ยเลยค่ะ
อ๋
แต่ว่าแบบ
อื
อ
ม
อ่าเอวกับมือมันจะแบบสวนทางกัน
เนี่ยยากแล้วยากแล้ว
เออ ยากแล้วเออ
แบบว่าเออแบบอ่า
เออ
เออ โอ้ยทีหน้าได้ ทีหน้าได้
ได้เหรอได้เหรอ
เออ
ลอยรอบหนึ่งลอยรอบหนึ่งเออ
ดีกันนะ
แต่ชาลอตน่ะคือทำท่าอะไรก็ไม่รู้แล้วตอนเนี้
เออ
อ่า
ย เออ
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 ไม่ยากไม่ยาก
ลองลอยรอบหนึ่งของสอนแล้วลอยรอบหนึ่ง
โอเค
อ่ะ พร้อมกันอีกทีหนึ่ง
ใส่ feeling เอิกอาร์เข้าไปด้วย
หนึ่ง หนึ่งสองสามเริ่ม เออ
เออ
ไฮดี้ยอมพลังใบจริง
ใครที่บอกว่าถ้าไม่ได้แต่หน้าเอาไว้ก่อน